สวัสดีเจ้าทุกๆคน ปาวันนี้กลางวันน้ำพริกอ่องเจ้าตำคนเดียวกำลังเซตใหม่ๆปลาทูทอด ไส้อั่ว ผักกับก็จะมีผักตุด ผักบะถั่วฟักยาวบะเขือแล้วก็บะแตงแล้วก็กะหล่ำกินข้าวสวยนะเจ้าวันนี้ไปกินข้าวนึ่ง ไปกินด้วยกันเจ้า สวัสดีเจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่รักคนเมืองเหนือนะเจ้าไปน้ำพริกอ่อง อยากให้กินผักแหมผักอย่างก็ ผักตุด <laughs> ถั่วฝักยาวบะเขือ ผักสดก็จะมีกะหล่ำ มีบะแตง อันนี้ก็จะเป็น อ่าปลาทูทอด แล้วก็ไส้อั่ว ที่ทอดไว้เยอะนี่อย่างเผื่อแมวก็ <laughs> จริงๆแมวไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเลี้ยง แมวมันมาอยู่ แมวจรนี่แหละแต่ว่ามัน เลี้ยงลูกมันเนาะ มันเอาลูกมาอยู่นี่ก็เลย เอาข้าวมันกิน ซื้อข้าวซื้อนมมันกินลูกตัวน้อยๆอยู่ มัน ปลาทูเนี่ยเหมือนกันนะถ้าเขาเอาปลาทูตีวันปลาทูนึ่งมาได้อะใส่มันมันจะมันจะรู้สึกเหม็นคาวๆมันบ่ค่อยชอบเลยต้องมาทอดทั้งมัน ปลาทูคนกินเนี่ยนะเนี่ย ซื้อมาหกตัว มาทอดคนกินตัวแมวกินตัว ผักไอ้ให้มากับที่อ่องล้ำ ก่อนอื่นก็ขอฝากทุกๆท่านเลยเจ้าที่เข้ามาแล้ว ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ทั้งคนที่ไม่ได้ทำ YouTube ด้วยกันเนาะเข้ามาชมมาเป็นแฟนคลับ ใครเข้ามาแล้วก็จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันจิ้มเนื้อเจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณทุกๆคนนะเจ้า มา ผักในกำละกำละสิบบาท แต่ถ้าฝนตกแล้วมันจะมันจะพินมันจะ ขมขม บางห้องมันจะเฟียนเฟียนหน่อย เดินผ่านร้านไส้อั่วขยะ ซื้อมายี่สิบบาทเลยสี่ชิ้นเนี่ย ตกชิ้นละห้าบาท เนี่ยกินจะหมดหน่อย มีคนเคยกิน ลุงเบิ่งกับผมมาก กินน้ำพริก ได้กินผักเหรอ ช่วงนี้อากาศร้อนมาทีนึงแล้วเนาะ ลำปาง สี่สิบกว่าองศา อากาศก็ร้อน ค่าไฟก็แพง น้ำมันก็แพง แต่เจ้าอัน ไปเติมน้ำมัน ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งไอ้รถใหญ่ เอามอเตอร์ไซค์ก่อน ปกติมอเตอร์ไซค์นี่ มาถึงร้อยนะยังเก่งก็ร้อยเดียวนะถ้าเต็มถังนะ จะ มันลงมาถึงขีดแดงแล้วนะ มอเตอร์ไซค์อ่ะ นี่ร้อยยี่สิบ เต็มถัง <coughs> รถใหญ่เหมือนกัน มันมีกึ่งถัง ไปช่วงนี้ดีหน่อย เติมที่ไปได้หลายเดือน อีเติมตั้งแต่ เติมตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์นั่นน่ะ นี่ไปเติมเดี๋ยวกึ่งถังอ่ะ เติมเจ็ดร้อยกว่าบาท เติมขึ้นมาเต็มถังนะจากกึ่งถัง เขาแล้วเหลือขีดเดียวไปเติม ต้องไปพัน พันเอสหรือพันสองแบบนี้ ไอ้ช่วงนี้ รถยนต์ไม่ค่อยใจ ใช่แต่ ไปบ้านยาย ไปซื้อของห้างนะคะ ปกติอยู่บ้านผมจะไปไปไหนเนาะ จอดอยู่วันค่ำอ่ะ น้ำมันแปลงไปอีนี่ สนใจเป็นไปทำงานกันเนาะ บางทีต้องทำงานไกลอ่ะ ทำงานต่างอำเภอเนี่ยต้องไปกลับ แต่ก่อนตอนที่พ่อบ้านทำงาน วันนี้มาเกษียณเดี๋ยวนี้ ไปส่งงั้นไปทำงานที่เนี่ย เดือนเดือนหนึ่งค่าไฟเออค่าน้ำมันเยอะเนี่ยนะ หลายพัน ถ้าเป็นทำงานแบบ อยู่หลังอำเภอเนาะอำเภอก็ ห่างไปประมาณ ยี่สิบโลอย่างเงี้ย ไปนอนปุ่นกับปอนอน ไปกลับกับไปส่งนั้นน้ำมันแบบได้แป้งถึงขนาดนี้เนาะ นี่มันแป้งเหลือเกิน เดี๋ยวนี้ คนเงินเดือนน้อยๆก็ ลำบากเนาะไปทำงานไกลๆ มากลับก็ไม่ได้ ปลาทูแม่กอง ลำนี่ เป็นคนชอบที่ชอบกินปลาทู ปลาทูทอดนะ กินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆสมอ แต่วันนี้มากินข้าวนึ่ง ผักน้ำตาลมั่ง หรือจะโดนกินยามั้ง ปิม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 ดูละ ปิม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 จะได้กินยาแล้ว แต่ถ้ามันจำเป็นก็จำเป็นต้องกินนะเนาะไม่กินก็ไม่ได้เพราะว่า โรคบางโรคอ่ะ บางคนอย่าไปคิดว่า กินยาหนักทำร้ายไตนะแต่ถ้าโรคบางโรคถ้าเราบ่กินถ้ามันเป็นมันก็ไปทำร้ายไตเขาได้เหมือนกัน ทำให้ไตวายเหมือนกันนะ ยังกินยายังแต่ยัง ระยะยาว แต่ไอ้นนนี่ แต่โรคบางโรคนี่ มันเฮือกไตวายเฉียบพลันเลยนะ อย่างถ้าสมมติ เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ย มันก็ส่งผลไปหมดเลย เป็นน้ำตาล ส่งผลต่อไต ความดันสูงมากินยา ส่งผลต่อไต เพราะฉะนั้นบางอย่างจะไปคิดว่า กลัวก็เลยแบบไปกินแบบว่าไปหาหมอผมถูก ถ้าไปหาหมอแล้วมันรักษาก่อนมันก็จะไม่ได้รุนแรง อีกอย่าง ถ้าสมมติว่าเขา ไปตรวจสอบสุขภาพเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นอย่าง <coughs> เขาก็จะสะสมไปติ๊กติ๊กติ๊กอ่ะสมมติว่าเขาไปตรวจสุขภาพประจำปีอะไรเงี้ยเขาก็รู้ละ น้ำตาลเขาสูงความดันเขาสูง เขาก็จะปรับเปลี่ยนวิธีการกิน แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องใจยาตัวเอง ไปอิ่มแล้วเจ้า ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะเจ้าจะเป็นกำลังใจกันทุกๆวันเราก็จะเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า